สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอริสาแสงสุน รหัสนักศึกษา 22 วันนี้จะมาสอนเทคนิคการขูดสีค่ะ อุปกรณ์ก็จะมี
ไม้จิ้มฟัน สีเทียน แล้วก็สีชอล์ก แล้วก็กระดาษลายปอนด์ค่ะ
เทคนิคในการระบายสีเทียนนะคะ คือตอนแรกเราจะระบายเข้มลงไปก่อน แล้วค่อยอ่อนอ่อนลงมาตามระดับค่ะ เพื่อจะให้สีที่จะมาระบาย เพื่อจะให้สีที่จะมาระบายต่อค่ะ กลมกลืน แล้วเวลาระบายสีเทียนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ มันจะมีเศษสีหรือเศษแข็งๆค่ะ เราจะใช้ทิชชู่หรือไม้ มาปัดออกเบาๆ ตอนนี้เราก็ได้ระบายสีเทียนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการลงสีชอล์ก โดยเราจะเลือกใช้สีดำนะคะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันมาขูดเป็นรูปตามจินตนาการของเราได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนทรโตสุขนะครับ รหัส 51 กลุ่มที่ 1 นะครับ คลิปนี้จะมาสอนเทคนิคการฝนสีครับ โดยสิ่งที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็คือสีไม้และสีเทียนอย่างละ 2-3 สีครับ กระดาษ A4 1 แผ่น แล้วก็สิ่งที่เราจะนำมาฝนครับ เช่นใบไม้ ครับในตัวอย่างเราจะใช้ใบไม้ในการฝนสีนะครับ เราก็ดูนะครับใบไม้มันจะมีด้านเรียบกับด้านที่เป็นขรุขระนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลัง เราก็จะนำกระดาษนะครับ วางทับลงไป บนใบไม้ เราก็เทียบกะดูขนาดนะครับ ว่าเราจะต้องการประมาณไหน ส่วนสีนะครับในคลิปนี้เราจะใช้สีไม้ในการฝนนะครับ ให้เราจัดสีไม้ตามขนาดที่เราถนัดเลยนะครับ แล้วก็ฝนลงไป เทคนิคคือเราฝนด้วยการกดน้ำหนักมือที่เบาก่อนนะครับ แล้วค่อยๆ ลงแรงลงไป ส่วนหัวสีของเราเนี่ยไม่ควรจะแหลมมากเกินไปนะครับ แล้วก็ฝนไปเรื่อยๆนะครับ ดูร่องรอย ถ้าเราอยากให้เข้มเราก็กดน้ำหนักลงเพิ่มขึ้นลงไปนะครับ ในที่นี้เราอาจจะใช้เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้นะครับ แต่ถ้าในคลิปนี้ผมใช้หัวแหลมแล้วก็ฝนเบาๆนะครับ พยายามเอียงสีให้ได้หน้าสัมผัสที่เยอะนะครับ